คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตมันเหมือนโดนทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนพอเราลุกขึ้นยืนได้ไม่นาน โลกก็เหวี่ยงอะไรบางอย่างเข้ามา เพื่อดูว่าเราจะล้มอีกครั้งหรือไม่ เงียบไปสักนิดนะครับ เพราะคำถามนี้ไม่ต้องการคำตอบจากปาก แต่มันต้องการคำตอบจากใจ หลายคนคิดว่า คนที่ผ่านความพังมาแล้ว ควรจะแข็งแกร่งตลอดเวลา ไม่ควรอ่อนแอ ไม่ควรเหนื่อย ไม่ควรท้อ แต่ความจริงคือ คนที่เคยพังคือคนที่รู้จักความเจ็บดีที่สุด และเพราะรู้จักความเจ็บ เขาจึงไม่กลัวที่จะยอมรับว่าในบางวัน เขาก็เหนื่อย เขาก็อ่อนล้า เขาก็อยากหยุดพักเหมือนกัน ผมเคยคิดว่า ถ้าผมผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างควรจะง่ายขึ้น แต่ไม่เลยครับ ชีวิตไม่ได้ง่ายขึ้น เราแค่เข้าใจมันมากขึ้น เข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อขัดเกลาเรา เข้าใจว่าการล้มไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ มันแปลว่าเรายังกล้าที่จะเดิน และที่สำคัญที่สุด เข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้ว วันหนึ่ง ผมนั่งอยู่กับตัวเองเงียบๆ ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงความคาดหวัง ไม่มีเสียงเปรียบเทียบ มีแค่ลมหายใจกับคำถามง่ายๆคำถามหนึ่ง เรายังซื่อสัตย์กับชีวิตของตัวเองอยู่ไหม คำถามนี้ไม่ต้องการคำตอบสวยหรู ไม่ต้องการแรงบันดาลใจปลอมๆ มันต้องการความจริง และความจริงของผมในวันนั้นคือ ผมไม่ได้อยากชนะใครอีกแล้ว ผมแค่อยากมีชีวิตอยู่ อย่างที่ไม่ต้องฝืนหัวใจตัวเอง ผมเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการต้องการน้อยลง ไม่ต้องการคำยอมรับ ไม่ต้องการคำปรบมือ ไม่ต้องการภาพลักษณ์ที่คนอื่นอยากเห็น ต้องการแค่ความสงบ ความจริง และความซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าคุณกำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ และรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังหนัก กำลังสั่น กำลังจะพังอีกครั้ง ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ และมนุษย์ที่ยังรู้สึกเจ็บ คือมนุษย์ที่ยังมีหัวใจ บางครั้งการยืนอยู่เฉยๆ โดยไม่หนี ไม่สู้ ไม่ฝืน ก็คือความกล้าหาญรูปแบบหนึ่งแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องรีบเข้มแข็ง ไม่จำเป็นต้องรีบให้อภัยใคร แค่หายใจ แค่อยู่กับวันนี้ แค่อยู่กับตัวเองให้ได้ วันหนึ่ง คุณจะหันกลับไปมองตัวเองและพูดเบาๆว่า กูเก่งมากแล้วที่ยังอยู่ตรงนี้ได้ และนั่นแหละครับ คือชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ ถ้าวันนี้โลกจะพังอีกสักรอบ ก็ปล่อยให้มันพังไป ขอแค่ใจคุณยังยืนอยู่ ผมอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณเสมอในทุกวันที่คุณยังไม่ไหว และในทุกวันที่คุณยังเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ หลังจากที่เราเคยพัง หลังจากที่เราเคยเจ็บ หลังจากที่เราเคยคิดว่า ถ้าไม่เก่งพอ ถ้าไม่อดทนพอ เราคงไม่มีค่าพอที่จะอยู่บนโลกนี้ วันหนึ่ง ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า จริงๆ แล้ว เราจำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจริงไหม ทำไมเราถึงรู้สึกผิด ทุกครั้งที่เราเหนื่อย ทำไมเราถึงโกรธตัวเอง เวลาที่เรายอมรับว่าไม่ไหว โลกใบนี้สอนให้เราเข้มแข็ง แต่ไม่เคยสอนให้เราอ่อนโยนกับตัวเอง เราถูกสอนให้สู้ แต่ไม่เคยถูกสอนให้พัก เราถูกสอนให้ชนะ แต่ไม่เคยถูกสอนให้ยอมแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี ผมเคยใช้ชีวิตเหมือนคนที่กลัวจะหยุด กลัวว่าถ้าหยุดแล้ว ทุกอย่างจะพังลงอีกครั้ง แต่ความจริงคือ มันไม่ใช่การหยุดที่ทำให้ชีวิตพัง มันคือการฝืนต่างหากที่ค่อยๆฆ่าเราโดยไม่รู้ตัว มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมไม่อยากอธิบายอะไรให้ใครฟังอีกแล้ว ไม่อยากพิสูจน์ ไม่อยากอธิบายเหตุผล ไม่อยากแก้ตัว ผมแค่อยากเงียบ เงียบเพื่อฟังเสียงข้างในตัวเอง ที่ผมเคยมองข้ามมันมาตลอด และในความเงียบนั้น ผมได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่เคยตะโกน แต่พูดกับผมชัดเจนมาก มันบอกว่า พอแล้ว มันไม่ต้องแบกขนาดนี้ก็ได้ ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้ผมนั่งนิ่งอยู่นานมาก เพราะผมเพิ่งรู้ตัวว่า ผมใช้ชีวิตเหมือนคนที่คิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบความสุขของทุกคนบนโลกใบนี้ ผมโทษตัวเองกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ผมแบกความคาดหวังของคนที่ไม่เคยเข้าใจชีวิตผมจริง ๆ จนลืมไปว่า ผมเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์เหนื่อย มีสิทธิ์พลาด และมีสิทธิ์เลือกชีวิตในแบบของตัวเอง บางที การวางลงไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันแปลว่าเราเลือกจะรักษาหัวใจของตัวเอง บางทีการถอยไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันแปลว่าเราเห็นค่าของชีวิตมากพอที่จะไม่ทำร้ายตัวเองอีก ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วรู้สึกว่าคุณต้องแบกอะไรบางอย่างไว้หนักเกินไป ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองดูว่าสิ่งนั้นมันเป็นของคุณจริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณแค่แบกมันเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ดีพอ ชีวิตไม่เคยต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตต้องการคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณยังไม่ไหว ไม่เป็นไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องรีบเป็นใคร คุณไม่จำเป็นต้องรีบถึงเส้นชัย แค่ไม่ทิ้งตัวเองก็พอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบเพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่า เพราะคุณมีค่าตั้งแต่วันที่คุณยังหายใจอยู่แล้ว พักได้ ว่างได้ ร้องไห้ได้ และยังเป็นคนที่เข้มแข็งได้ในเวลาเดียวกัน ขอแค่อย่าใจร้ายกับตัวเอง เหมือนที่โลกเคยใจร้ายกับคุณก็พอ